Vinayo nāma sāsanassa āyu. Vinaye ṭhite sāsanaṃ ṭhitaṃ hoti. Anāgate kāle racirakkhiyyasati. พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอายจะรักษาไว้ซึ่งพระศาสนา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ พร้อมทั้งน้องสามเณรที่มาใหม่และก็อยู่เก่าด้วย แล้วก็ขอเจริญพร มายังญาติโยม อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ผู้ที่มีความขวนขวายในการที่จะกระทำที่พึ่งให้แก่ตนเอง อยู่อย่างนี้ทุกๆวัน นับเป็นว่าเป็นการทำที่บุคคลอื่นทำได้โดยยากนะโยมนะ ก็มีใครจำได้บ้างเนาะ เมื่อก่อนอาตมาคืนแสดงธรรมเรื่องอะไร จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโยมเกต ไม่ปรับ จำได้เนาะ ไม่ได้นะ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรโยม เรื่องของพระนันทะโยม เอาตั้ง คือที่ว่าออกข้อสอบสนามหลวง วิชากัปโยม วิชาแปลไทยเป็นมคธโยม ก็ให้ภาษาไทยมา แล้วก็เขียนเป็นภาษาบาลีโยมนะ แต่ว่า <laughs> ดูมาไม่ถูกนะโยม ก็เมื่อก่อนเราจะถึงตอนที่ พระพุทธเจ้าให้พระนันทะได้บวชนะโยมเนาะ ก็หลังจากบวชแล้ว ตอนนี้บวชแล้วจักรสันจะสึกโยม เคยเห็นพระจักรสันจะสึกโยมจะดูนะ อารมณ์เดียวกันโยม อาตมาคิดว่า ในศาสนาหนึ่ง ในพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเนาะ หรือว่ามีเฉพาะพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งหรือเปล่าโยม ที่ว่าแต่งงานกำลังจะแต่งงาน แล้วก็บวชเพราะความเกรงใจ โยมแม่ชีเคยได้ยินเพราะว่าเมื่อองค์ก่อนๆเคยมีแบบนี้ไหมไม่รู้นะ น่ารู้สึกว่าไม่เคยมี แต่นี้โยมคนจะแต่งงานนะ ไม่ใช่จะนะแต่งงานแล้ว แล้วก็ถือบาตรให้พระพุทธเจ้าเดินไปที่พระเชตวัน แล้วก็สุดท้ายพระพุทธเจ้าให้บวช แล้วก็บวชเลยโยม นางชลบุตรกัลยาณีว่า โอ๊ยพระลูกเธอจงกลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ อารมณ์เสียงนั้นก็ได้ยินอยู่กองที่หัวโยม คือดูอย่างนั้น คราวนี้มาดูตรงที่ว่าจักรสันจะสึก เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรโยมเนาะ อารมณ์ของพระจะสึกเป็นอย่างไรโยม เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันอยู่อย่างนั้นนั่นแลโยมพระนันทะนั้นก็สั่นขึ้นแล้วก็สั่นคือหมายถึงว่าจะสึกโยมนะก็สั่นจะสึกคืออยู่ไม่เป็นสุขและอยากจะสึกอย่างเดียวก็นึกถึงแต่คำของ นางชลบุตรกัลยาณีพูดนะโยมจึงบอกเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่าผู้มีอายุทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์เลยไม่สามารถที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ให้เป็นไปได้ ข้าพเจ้าจะ ทำคืนสิกขาแล้วสึกนี่คือบอกแก่ภิกษุทั้งหลายยังไม่ได้บอกพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระเจ้าทรงสดับความเป็นไปนั่นแล้วได้รับสั่ง ให้เรียกพระนันทะมาเฝ้าแล้วจึงตรัสคำนี้ว่าจริงหรือนันทะ ได้ยินว่าเธอบอกกล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์ไม่สามารถที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ข้าพเจ้าจะกล่าวคืนสิกขาแล้วสึก จริงหรือ พระนันทะก็ตอบว่าจริงอย่างนั้นพระเจ้าข้า นันทะเธอไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ไม่สามารถที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้จะกล่าวคืนสิกขาแล้วสึกเพราะเหตุอะไรหรือ ก็ถามหาเหตุผลนะโยมนะ เธอจะสึกทำไมนะสึกเพราะเหตุอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อข้าพระองค์ออกจากเรือนนางชลบท กัลยาณีสักยะบท สักยะ มีผลอันกล่าวได้กึ่งหนึ่ง ได้รองคำอย่างนี้กับข้าพเจ้าว่ากับข้าพระองค์ว่า ข้าแต่พระลูกเจ้าขอพระลูกเจ้าพึงด่วนเสด็จกลับมาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์นั้นแลหวนระลึกถึงคำนั้นอยู่จึงไม่สามารถที่จะประพฤติพรหมจรรย์ได้ไม่สามารถที่จะสืบทอดพรหมจรรย์ไปได้จึงกล่าว คืนสิกขาแล้วสึกไปดังนี้นี่ก็บอกความที่เป็นไปอย่างนั้น ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระเจ้าจับพระนันทะนั้นที่ประภาหาคือจับที่แขนนั่นเองแล้วก็นำไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองไปในขณะ ที่ร่างกายเป็นมนุษย์ด้วยฤทธิ์ของพระพุทธเจ้านะไปสู่ ดาวดึงส์ไปที่ภพดาวดึงส์ ในระหว่างทางนั้นทรงได้แสดงนางลิงลุนตัวหนึ่งลิงลุ่น นางลิงลุ่นตัวหนึ่งผู้มีหูจมูกและหางอันขาดแล้ว นางอยู่บนที่ปลายต่อไม้ที่ไฟไหม้อยู่ที่ไฟไหม้นั่นแล้ว ในนาที่ไฟไหม้แห่งหนึ่งแล้วก็ทรงแสดงนางอัปสร500ซึ่งมีเท้าดังเท้านกพิราบเท้านกพิราบ เข้าไปสู่บำรุงแห่งท้าวสกะในภพที่ดาวดึงส์นั้น ก็แลครั้นได้ทรงแสดงแล้วจึงตรัสอย่างนี้ว่านันทะเธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝ่ายไหนหนอเป็นผู้มีรูปงามกว่าน่าดูกว่าและน่าเลื่อมใสกว่ากัน นางชนบทกัลยาณีผู้สักยะหรือนางเทพอสร500ซึ่งมีเท้าเช่นดังเท้านกพิราบเล่า นันทะนั้นก็ได้สดับ พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางลิงลุนที่หูจมูกและหางอันขาดนั้นแม้ฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางชนบทกัลยาณีผู้สักยะนั่นแหละก็เหมือนนางลิงลุนนั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูสิโยมพระเปรียบเหมือนนางลิงลุนนั้นเหมือนกับนางชนบทกัลยาณีนะโยมนะ นางชนบทกัลยาณีว่างามแค่ไหนอยู่ในโลกมนุษย์นะแต่ว่าถ้าหากเทียบกับนางอัปสรแล้วครับยังเทียบไม่ได้โยมว่างั้น ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งบ้างไม่ถึงส่วนหนึ่งบ้างแห่งนางอัปสร500นี้ ที่แท้นางอัปสร500นี้แลมีรูปงามกว่าน่าดูกว่าและน่าเลื่อมใสกว่าพระเจ้าข้านี่คือพระนันทะตอบแด่พระพุทธเจ้านะ นันทะเธอจงยินดีนันทะเธอจงยินดีเราจะเป็นผู้ประกันของเธอเพื่อให้ได้เฉพาะซึ่งนางอัปสร500ซึ่งมีเท้าดุจดังเท้านกพิราบนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าพระผู้มีพระเจ้าเป็นผู้ประกันของข้าพระองค์ไซ เพื่ออันได้เฉพาะแก่นางอัปเพื่ออันได้เฉพาะนางอัปสร500ผู้มีเท้าดุจเท้านกพิราบไซ ข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ก็จะยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ ทำให้นันทะยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์นะอาจารย์นี่ก็จะมีคำต่างๆมาอีกภายหลังนะว่าพระนันทะเนี่ยบวชเพื่อต้องการอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะโยม แต่เดี๋ยวฟังต่อไปโยมข้างนั้นแลพระผู้มีพระเจ้าทรงพาท่านนันทะ นั้นไปหายวับไปในที่นั่นเองก็ได้ปรากฏในพระเชตวันตามเดิมนั่นเองด้วยกำลังแห่งฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าโยม ภิกษุทั้งหลายได้สดับและได้สดับดังนั้นแล้ว แล้วจึงกล่าวว่าได้ยินว่าพระนันทะเป็นพระภาดาของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นโอรสของพระนานาง ประพฤติพรหมจรรย์เพราะเหตุแห่งนางอัปสรทั้งหลายในว่าพระผู้มีพระเจ้าทรงเป็นผู้ประกันของพระนันทะนั้น เพื่ออันได้เฉพาะแห่งนางอัปสร500ผู้มีเท้าดุจเท้านกพิราบ ครั้งนั้นแล พวกภิกษุผู้เป็นสหายของพระนันทะเรียกพระนันทะนั้นด้วยวาทะอย่างคนรับจ้างบ้างว่า ด้วยวาทะแห่งคนอันที่พระผู้มีพระเจ้าทรงไถ่ไว้บ้างว่า ในว่าพระนันทะเป็นคนรับจ้าง ว่าเหมือนคนรับจ้างโยมนะ ว่า บวชเพื่อหวังที่จะได้นางอัปสร500นั่นเอง ในว่าพระนันทะนั้นเป็นผู้อันพระศาสดาทรงไถ่ไว้พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพราะเหตุแห่งนางอัปสร500ได้ยินว่าพระผู้มีพระเจ้าทรง เป็นผู้ประกันของเธอเพื่ออันใดเฉพาะซึ่งนางอัปสร500ผู้มีเท้าดุจเท้านกพิราบ ครั้งนั้นแลพระนันทะนั้น ขวยเขิน พอพูดอย่างนี้แล้วก็เกิดเขินนะโยมนะมีความละอายมีความรังเกียจด้วยวาทะนะว่าคนรับจ้างบ้างว่าวาทะว่าด้วยที่พระศาสดาทรงไถ่ไว้บ้าง ของภิกษุทั้งหลายเป็นผู้เดียวหลีกไปแล้วเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีตนไปส่งไปแล้วอยู่ ต่อการไม่นานเลยก็ได้ ทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมซึ่งกุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชไม่มีเรือนโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอัน ยิ่งเองในปัจจุบัน ผู้เข้าถึงรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์ก็อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำก็ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำยิ่งไปกว่านี้ไม่มีแล้วโยมก็บาถ้าหากได้พูดอย่างนี้นะ บ่งบอกว่าพระนันทะนั้นก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะโยมนะพอภิกษุทั้งหลายพูด เหมือนกับพูดให้เก้อเขินให้อาย เขาก็หลีกอยู่แต่เพียงผู้เดียวโยมก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ เป็นอันว่าพระนันทะนั้นเป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย นี่แหละเป็นที่มาที่ไปที่อาตมาได้ตั้งชื่อเรื่องว่าคือได้ที่พึ่งอันประเสริฐเพราะความเกรงใจโยมเพราะความเกรงใจเพราะว่าไม่ได้บวชด้วยศรัทธานะโยมนะไม่ได้มีใครชักชวนด้วย เพราะเกรงใจในพระพุทธเจ้าโยมเห็นไหมอานุภาพของพระพุทธเจ้าโยมสัพพัญญุตญาณนะโยมนะ ก็พระนันทะก็ได้ที่พึ่งไปเลยได้เป็นพระอรหันต์โยมการเกิดไม่มีอีกแล้วโยมนะ ครั้งนั้นเทวดาองค์หนึ่งยังพระเชตวันนั้น ยังพระเชตวันให้สิ้น ให้สว่างไสว ให้สว่างไสว แห่งราตรีแล้วก็ได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมพระศาสดาแล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระนันทะเป็นพระภาดาของพระผู้มีพระเจ้า เป็นพระโอรสของพระนานาง ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติแล้วปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นแก่ท่านแล้วอันหาอาสวะไม่ได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันชาติเข้าถึงอยู่แล้ว ญาณอันเกิดขึ้นแล้วแก่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ญาณอันเกิดขึ้นแล้วแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกัน ว่าพระนันทะนั้นทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันประเสริฐอันยิ่งเองแล้วในปัจจุบันอันเข้าถึงอยู่ท่านพระนันทะแม้นั้นโดยล่วงไปแห่งราตรีนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระเจ้า ถวายบังคมแล้วก็ได้กราบทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระเจ้าทรงเป็นผู้ประกันของข้าพระองค์ เพื่ออันใดเฉพาะซึ่งนางอัปสร500ซึ่งมีเท้าดุจเท้านกพิราบ ด้วยการรับรองใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้เปลื้องพระผู้มีพระเจ้าจากการรับรองนั่นแล้ว พระผู้มีพระเจ้า จึงตรัสว่านันทะแม้เราก็กำหนดใจของเธอด้วยใจ ของเรานั่นเองได้ทราบแล้วว่านันทะนั้นได้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วในปัจจุบันอันเข้าถึงอยู่ดังนี้ แม้เทวดาก็บอกเนื้อความนั้นแก่เราว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านนันทะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วในปัจจุบันนี้เข้าถึงอยู่นันทะเมื่อใดแล จิตของเรา เมื่อใดแลจิตของเธอพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีความยึดมั่น เมื่อนั้น เราก็พ้นด้วยจากการรับรองนั้น เมื่อนั้นก็จะพ้นจากการรับรองนั้นเหมือนกัน ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงได้เปล่งอุทานใน เวลานั้นว่า เปลือกตมคือกามอันผู้ใดข้ามได้แล้ว หนามคือกามอันผู้ใดย่ำยีได้แล้วผู้นั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะ บรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะยอมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์นั่นเองนี่คือ คาถาของพระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสไว้กับแก่พระนันทะนั้นนะโยมนะ ต่อมาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย ได้ถามพระนันทะนั้นว่าท่าน นันทะผู้มีอายุ เมื่อก่อนท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้กระสันขึ้นแล้วบัดนี้จิตของท่านเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็ยังไม่รู้นะก็ได้ถามอย่างนั้นนะโยมนะถามว่าเมื่อก่อนท่านว่ากระสันแล้วนะตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย พระนันทานั้นก็ตอบไปว่าผู้มีอายุความห่วงใยในความเป็นคฤหัสถ์ของเราไม่มี ความห่วงใยของเราในความเป็นคฤหัสถ์นั้นไม่มีเลยพวกภิกษุได้ฟังคำนั่นแล้วจึงกล่าวไปอีกว่าท่านนันทะพูดไม่จริงย่อมพยากรณ์พระอรหันต์ ในวันที่แล้วมาก็กล่าวว่าข้าพเจ้ากสันแล้วบัดนี้ก็จะมากล่าวว่าความห่วงใยในความเป็นคฤหัสถ์ของเราไม่มีดังนี้แล้วก็ไปกราบทูลแด่พระผู้มีพระเจ้า พระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในวันที่แล้วมานั้น อัตภาพของนันทะได้เป็นเช่นกับเรือนที่มุงไม่ดี ที่มุงไม่ดีแต่บัดนี้เป็นเช่นกับเรือนที่มุงไว้ดีแล้ว เพราะว่านันทะนั้นจำเดิมแต่การที่ตนเห็นซึ่งนามอัปสรทั้งหลายมีความพยายามเพื่อที่จะบรรลุ แห่งที่สุดของบรรพชิตอยู่ได้บรรลุกิจนั่นแล้ว ก็ได้ทรงภาษิต ได้แสดงพระคาถาเหล่านี้ว่า ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีได้ฉันใดราคะก็ยอมเสียดแทงจิตที่ไม่ได้อบรมแล้วได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดี ที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใดราคะก็ย่อมเสียดแทงจิตของบุคคลที่อบรมไว้ดีแล้วไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกัน นี่คือการเปรียบเทียบเป็นคาถาเปรียบเทียบนะโยมนะ คราวนี้โยมจะมาดูของ บุพกรรมของพระนันทะนะโยมนะก็เวลายังพอมีอยู่ บุพกรรมของพระนันทะโยมในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสีได้มีพ่อค้าเมืองพาราณสีคนหนึ่งชื่อว่า กัปปะกะ ลาผู้ ของเขาตัวหนึ่ง นำภาระ ที่ไปได้กุมภะหนึ่ง ก็มันก็เดินไปได้วันละ7 โยชน์ในสมัยหนึ่งเขาได้ไปเมืองตะกะเสลาพร้อมด้วยภาระที่นำไปด้วยลานั้นก็ได้ปล่อยลานั้นเที่ยวไป จนกว่าจะจำหน่ายของให้ทั้งหมดนั้นให้หมดไป ครั้งนั้นลาเขาผู้นั้นก็ได้เที่ยวไปที่บนหลังคู่หนึ่งพบนางลาตัวหนึ่ง จึงเข้าไปหา นางลานั้นก็ได้ทำปฏิสันถานกับลาตัวผู้ตัวนั้นจึงได้กล่าวว่าท่านมาแต่ไหนระหว่างลาสองตัวก็ได้สอบถามกันนะโยมนะตัวผู้กับตัวเมียโยม ลาตัวผู้ก็ว่ามาแต่เมืองพาราณสี ท่านมาด้วยกรรมอะไร ด้วยกรรมของพ่อข้าคนหนึ่ง ท่านนำภาระไปได้อย่างไร ภาระประมาณกุมภะหนึ่ง ท่านเมื่อจะนำภาระประมาณ เท่านั้นไปได้ประมาณสักกี่โยชน์มีการสนทนากันระหว่างลาสองตัวโยม ได้7 โยชน์ว่า ก็ ในที่ท่านไปแล้วนั้น นางลาไรๆก็ได้ทำการนวดเท้าหรือได้การประคบประงมให้แก่ท่านมีอยู่หรือ หามีไม่นางผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านคงได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมาก จริงอยู่ชื่อว่าการทำกรรมมีการนวดเท้าเป็นต้นสำหรับของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายย่อมไม่มีโดยแน่แท้แต่ นางลากล่าวคำเห็นปานนั้นเพื่อพาดพิงถึงกามสัญโยชน์ ลาผู้นั้นก็ได้กระสันขึ้นและด้วยคำของนางลานั่นเอง ฝ่าย เศรษฐีชื่อว่ากัปปะ กะพานิชนั้นได้พาภัณฑะหมดแล้วได้ขายภัณฑะหมดแล้วก็ไปอย่างที่พำนักของ ได้ไปที่พำนักอยู่แล้วก็กล่าวว่ามาเถิดเราจักไป ลาตัวผู้นั้นจึงบอกว่าท่านจงไปเถิดข้าพเจ้าจักไม่ไป มีการปฏิเสธนะโยมนะ เพราะว่ามีความปฏิบัติในนางลานั่นเอง ลำดับนั้น นายกัปปกะนั้น ก็ได้อ้อนวอนลานั้นแล้วอ้อนวอนเราคิดว่าเราจะยังลานั้น ซึ่งไม่ปรารถนาที่จะไป หาก ให้กลัวแล้วก็จะนำไปคือจะทำให้ลานั้นกลัวแล้ว แล้วก็นำไปนั่นเองจึงได้กล่าวคาถาว่า เราจะทำประตักมีหนามแหลมยาว16นิ้วแก่เจ้า เราจะทิ่มแทงกายของเจ้าแน่เจ้าลา เจ้าจงรู้อย่างนี้ ลานั้นได้ฟังคำนั่นแล้วจึงได้กล่าวต่อไปว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าจักรู้กิจที่ควรทำแก่ท่านบ้าง จึงได้กล่าวจึงดังนี้แล้วจึงกล่าวคาถานี้ว่า ท่านจะทำประตักมีหนามแหลมยาว16นิ้วแก่เราเราก็จะยัง ท่านข้างหน้า จะยันข้างหน้ายกข้างหลังคืนแล้วนำพันดะของท่านไปให้ตกไป กัปปะกะ นายกัปปะกะ ท่านจงรู้อย่างนี้ พ่อข้านั้นได้ฟังคำนั่นแล้วจึงดำริว่าด้วยเหตุไฉนหนอแลลานี้จึงกล่าวอย่างนี้กับเราดังนี้แล้วเมื่อแลดูรอบๆแล้วจึงเห็นนางลานั้นแล้วจึงคิดว่า เจ้าคนนี้เจ้านี้คงจะ ถูกนางลาตัวนี้ให้สำเนียกแล้วอย่างนี้เราจะทำมัน เราจะทำมันด้วยมาตุคามคือจะหลอกล่อมันด้วยมาตุคามว่า ข้าจักนำนางลาตัว นางลาตัวเมียตัวหนึ่งที่มีรูปงามให้แก่เจ้าแล้วจักนำเจ้าไป ดังนี้แล้วจึงกล่าวคาถานี้ว่าเราจะนำนางลาตัวหนึ่ง มาให้เจ้าซึ่งมีเท้าสี่เท้ามีเท้าดุจสัง ที่มีสภากร อันงามมีสรรพกายอันงาม มาเป็นภรรยาของเจ้าแน่ลา เจ้าจงรู้อย่างนี้ ลำดับนั้นแล้วนายกัปปะกะนั้นจึงกล่าวอย่างนี้แล้วว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจงมาเถิดดังนี้แล้วก็ไปสู่ที่อยู่ของตนลำดับนั้นโดยการล่วงไปแห่ง 2-3 วัน ก็จึงได้กล่าวกับนายกัปปะกะนั้นว่าท่านได้พูดอะไรกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าถ้าว่าจักนำภรรยาให้แก่เจ้าดังนี้ไม่ใช่หรือ นายกัปปะกะนั้นก็ตอบว่า เธอเรากล่าวแล้วเราจะไม่ทำลายถ้อยคำของตน จะนำภรรยามาให้แก่เจ้า แต่เราจะให้อาหารแก่เจ้าเฉพาะตัวเดียวเท่านั้น ว่านำ มาก็จริงอยู่แต่ว่าให้อาหารแค่ส่วนเดียวนะเพื่อจะได้ขู่ลานั้นโยม อาหารนั้นจงเพียงพอแก่เจ้าซึ่งมีตนเป็นที่สองหรือไม่มีก็ตามเจ้าจึงรู้เองเถิด แม้ลูกทั้งหลายอาศัยการสังวาสทั้งสองของเจ้านั้น จะเกิดขึ้นอาหารนั้นก็จงเพียงพอแก่เจ้าแต่เพียง ตัวเดียวเท่านั้น เมื่อนายกัปปะกะนั้นกล่าวอย่างนี้แล้วลานั้นก็เป็นผู้หมดหวังแล้วดังนี้ก็ไม่อยากได้แล้วนะเป็นผู้หมดหวังไปเลยโยม พระศาสดาครั้นทรงนำ พระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ทรงยังชาดกนั้นให้จบแล้วด้วยพระดำรัสว่าภิกษุทั้งหลายนางลาในคราวนั้นก็ได้เป็นนางชนบทกัลยาณีลาภูลได้เป็นนายนันทะนั่นเองส่วนพ่อค้าก็ได้เป็นเราตถาคต แม้ในกาลก่อนนันทะนี้เราก็ได้ หล่อด้วยมาตุคามนั่นแล้วแนะนำด้วยประการอย่างนี้แล ก็เรื่องของนันทะก็จบนะโยมนะ ก็ไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นนะเมื่อสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าในยุคนี้ นันทะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะโยมนะก็ได้ที่พึ่งในที่สุดนะโยม ท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมก็ให้ ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีสรณคมเป็นที่พึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งและก็ทำตัวเองให้จนถึงที่สุดก็คือพระอรหันต์ในกาลอันไม่ช้านี้เทอญขอเจริญพร สัพพิติโยวิวัชชันตุความจังไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสตถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ